สำหรับชาว YouTube นะครับที่อยากได้กบติดปีกของเราเลื่อนไปตรงคอมเมนต์นะครับผมจะปักหมุดไว้ใครอยากส่องกบติดปีกจิ้มลิงก์ตรงนี้นะครับและฟังกติกาในคลิปต่อจากนี้ไป
I finally know why I can't get an answer.
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทั้งในกลุ่ม AjFrog FC และหน้าเฟซจิรายุบัวนวลเลยก็คลิปนี้จะโพสต์ทั้ง2ที่นะกันมี2คลิปนะครับ ก่อนอื่นคลิปนี้เข้าประเด็นเลยจะมาพูดถึงเรื่องของการสั่งจองกบติดปีกนะครับหลายคนทักมาเยอะมากๆทั้งในแชทผมตอบไม่หมดจริงๆดังนั้นถ้าใครอยากได้จริงๆนะใช้คำว่าอยากได้จริงๆไม่จองเล่นนะ ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับและคุณจะได้กบติดปีกแน่นอน โอเค ว่าแล้วมาฟังกติกากันเลยข้อแรกเลยนะสำคัญที่สุดข้อหนึ่งเลยนะคุณต้องอยากได้จริงๆอยากได้จริงๆในนี้คือที่ผ่านมาเกิดการที่ว่าผมเปิดจองพอเปิดจองแล้วผมทักไปคุณก็ไม่เอาไม่พร้อมยกเลิกแคนเซิลทุกอย่าง หลายคนมาก ดังนั้นผมก็เลยบอกเลยว่าเฮ้ยถ้าไม่อยากได้จริงๆไม่ต้องเม้นนะครับเพราะว่าของเราไม่พอขายไม่ได้เล่นตัวแต่อยากให้คนที่อยากได้จริงๆก่อนมากกว่านะครับนี่คือข้อหนึ่งนะครับข้อ2ตอบตรงนี้เลยกบติดปีกตัวละ100บาท100บาทเท่านั้นนะครับค่าจะส่งแบบโอน50บาท กี่ตัวก็50นะครับแบบโอนแบบปลายทาง60บาท กี่ตัวก็60บาทไม่มีบวกเพิ่มนะครับตอบทีเดียวนะตัวละ100แบบโอน50แบบปลายทาง60บาทนะครับไม่ต้องถามอีกนะว่าตัวเท่าไหร่ข้อ3กบติดปีกจะเข้าวันที่20เอ้ยนะเจมส์โกหกดีไหนบอกเข้าที่15ล็อตวันที่15เข้ามา500ตัว เข้ามาแล้ว หมดแล้วสำหรับท่านที่จองและติดต่อได้ เข้าแล้วหมดแล้ว นะครับดังนั้นวันที่15มีมาแล้ว คุณเห็นคลิปนี้นั้นแปลว่าไม่ทันถ้าผมไม่ทักไปไม่ทันถ้าผมไม่ได้ตอบแชทคุณแปลว่าคุณไม่ทันนะครับดังนั้นต้องมาจองโพสต์นี้ข้อที่4นะครับดูคลิปนี้จบแล้วเลื่อนไปตรงคอมเมนต์อยากได้กี่ตัวระบุไว้ สีอะไรบ้างระบุไว้เช่น5ตัวสีละตัวนี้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 6ตัว6สีสีนี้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 ระบุไว้เลยหลังจากระบุนะครับ ผมจะทักแชทคุณไป ถ้าคุณเม้นปุ๊บผมจะทักแชทคุณไปแน่นอนผมทักทันทีเลยสำหรับคนที่โพสเนี่ยผมจะทักแชทขึ้นไปทันทีเลยทักไปผมจะไปขอที่อยู่คุณ แนะนำว่าอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ได้แน่ๆเลยคือ ถ้าคุณพร้อมโอนตังเลย คุณได้ของ 100% คุณได้ของ 100% เลยถ้าคุณพร้อมโอนผมจะทักแชทไปถ้าคุณพร้อมโอนคุณรอรับของได้เลยของจะเข้าวันที่20นะครับเต็มที่ส่งไม่เกิน21นะครับแต่ถ้าไม่พร้อมโอนนั่นหมายความว่าจะเก็บเงินปลายทาง เก็บเงินปลายทางเนี่ยมันจะรองลงมาจากคนโอนนั่นหมายความว่าเวลาผมแพ็คของอะใครโอนแล้วผมจะแพ็คให้ก่อน ซึ่งถ้าของหมดอะเก็บเงินปลายทางอาจจะไม่ได้แนะนำให้โอนมากกว่าซึ่งเรามีทั้งกสิกรพร้อมเพย์และทรูวอลเล็ตนะครับมีให้นี่ในกรณีคนโอนนะ ต่อไปกรณีคนเก็บเงินปลายทางเอา อยากได้มีให้เก็บเงินปลายทางค่าส่ง60 บาท แจ้งที่อยู่ทิ้งไว้แล้วเราจะจัดส่งให้ฟังนะผมจะจัดส่งวันที่20ถึง21 2วันนี้อยู่ประมาณนี้การแพ็คจะอยู่ประมาณนี้ ดังนั้นสินค้าจะถึงไม่เกินย้ำนะถามผมบ่อยมากของถึงวันไหนครับของถึงวันไหนครับผมตอบทุกคนเหมือนกันคือไม่เกิน3วันนับจากวันส่งคุณนับไปเลย21 21 22 23ภายในวันที่23ของจะถึงบ้านคุณดังนั้นการที่คิดจะมาสั่งเงินต้องเตรียมพร้อมละเงินต้องมีในมือละไม่ใช่ว่าเฮ้ยสั่งก่อนแล้วค่อยไปเก็บเงินวันละ30 บาท30 บาท3วัน100มันไม่ใช่นะไม่ได้นะเงินต้องพร้อมก่อนคิดจะสั่ง ย้ำนะครับคุณต้องอยากได้จริงๆไม่ใช่มายกเลิกผมหงุดหงิดมากนะครับการเก็บเงินปลายทางผมมีให้ละแล้วผมก็เจ็บเยอะแล้วด้วยเพราะว่ามีของตีกลับกลับมาหลายชิ้นต่อไปข้อที่6นะครับ ก็อย่างที่บอกหลังจากที่ผมทักไปขอที่อยู่แล้วคุณพิมพ์รายละเอียดทุกอย่างผมกลับมาแล้ว ผมจะไม่ตอบใดๆคุณทั้งสิ้นทิ้งไว้เลยถึงโอนไว้แล้วก็ทิ้งไว้เลย ผมสัญญาว่าวันที่21เนี่ยผมจะส่งให้คุณทุกคน นะครับส่งให้คุณทุกคน ซึ่งไม่เกิน24คุณรอรับได้เลยเอ้ยไม่เกิน23รอรับของได้เลยข้อที่7เลขพัสดุ จะโพสต์หน้าเฟซผม ภายในวันที่22ตอน8โมงมาไล่เอาผมคิดว่ารายชื่อน่าจะเยอะ ซึ่งอารมณ์เหมือนประกาศสอบเลยมาไล่เอาแต่ได้ขี้เกียจไล่รอรับภายใน23ได้แน่นอนที่อยู่ผมจะมีแบบฟอร์มให้กรอกให้ถูกนะฝากถึงน้องๆนะกรอกที่อยู่ให้ถูกอย่ากรอกขาดอย่าลืมเบอร์อย่าพิมพ์ผิดเพราะการที่พิมพ์ผิดไม่นี่นั่นมันทำให้ของไม่ถึงและเดือดร้อนทั้งผมและคุณ รายชื่อเป็นร้อยอ่ะผมจะไปเช็คยังไงว่าอันเนี้ยชื่อใคร แชทไหนอะไรยังไงดังนั้นนะครับขอให้ช่วยกันนิดนึง โอเค และท่านจะได้ใช้กบติดปีกนะครับเพราะว่าผมทำมาถูกมากๆขายในราคาถูกมากๆ100 เดียวอ่ะ โคตรถูกอ่ะ แล้วเล็กที่สุดในประเทศไทยอ่ะผมอยากให้ทุกคนได้ใช้กันจริงๆทำมาเพราะอยากให้ใช้นะครับดังนั้นก็เคารพกติกากันนิดนึงคิดว่าน่าจะเคลียร์ให้ครบภายในวันที่22นะครับคิดว่าจะส่งครบทุกคนนะครับน่าจะตอบหมดอะนะ ทวนรายการแบบไวๆนะ1เลยคิดให้ดีอยากซื้อต้องมั่นใจมีเงินในมือห้ามยกเลิกเด็ดขาด2กบติดปีกเนี่ยราคา100 บาทค่าจะส่งมี2แบบแบบโอน50แบบปลายทาง60ไม่มีบวกเพิ่มนะครับข้อ3เม้นตรงนี้จำนวนกี่ตัวสีอะไรบ้างนะครับข้อ4ผมจะทักแชทไปขอที่อยู่แนะนำว่าถ้าโอนเลยจะได้ของแน่นอนแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางก็ได้แจ้งที่อยู่มาให้ครบนะครับข้อ5ผมจะไม่ตอบแชทใดๆหลังจากเกิดการโอนเงินหรือแจ้งที่อยู่แล้วนะครับข้อ6ผมจะส่งของให้ทุกท่านภายในวันที่21และของจะถึงไม่เกินวันที่23ดังนั้นไม่ต้องถามผมว่าของถึงวันไหนโอเคก็ประมาณนี้นะครับย่อๆนะครับดูคลิปผมไม่จบแล้วกันอาจจะพูดมากนิดนึงแต่อยากพูดให้คนเข้าใจนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะลงใน YouTube ด้วยจะได้แบบเข้าใจว่าสั่งยังไงเลื่อนนิดนึงวันนี้เพราะว่าอยากให้ทุกท่านได้ของพร้อมกันนะครับเพราะยอมรับเลยเราผลิตช้านะครับเนื่องจากเราขายถูก อย่างล็อตนี้ส่งไป300กว่าตัวล็อตวันที่15หมดแล้วนะครับของเข้าวันที่20ส่งเสร็จไม่เกิน22รอรับไม่เกิน23จบแค่นี้นะครับไปละแล้วสนุกกับกบติดปีกนะครับสวัสดีจ้า ปุ้ง
I want you to stay.